เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
นะผมบอกแล้วผมยากลำบากมาก
คือ คุณ คุณบอกยากลำบากคุณได้ใบสองรอบเลยนะ
ครับรอบสิบหกกับรอบแปดทีม
อ่า
ก่อนรองเนี่ย
อ่า
เพราะว่าอีกอีกคู่หนึ่งที่จะมาเจอกับผมรอบแปดเนี่ยเขาบายทั้งคู่
แล้ว อ่า อ๋อ
เขาบายทั้งคู่มีบาย
สวัสดีครับ เปิดจอย Next Gen วันนี้ครับเรากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ พูดคุยเรื่องราว e-sport นะครับผ่านการแข่งขันในศึก E-League ที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้ภูมิใจภูมิใจเพราะว่าคนที่อยู่ข้างผมเนี่ยเป็นคนที่ถูกพูดถึงอย่างมากในใน E-League ที่ผ่านมาของเรานะในการแข่งขันแบบ Amateur ที่ผ่านมาเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีสรรพนามขึ้นต้นว่าคุณครูอ่านะฮะหลายคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะเพราะว่าถ้าใครดู E-League จะรู้ว่าคนเนี้ยเวลาแข่งจะมีแฟนคลับเด็กๆนักเรียนมาดูกันเยอะมากนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องราวเขาหน่อยว่าการเป็นคุณครูกับการเล่นเกมมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่านี่คือการแข่งขันแบบจริงจังเลยนะฮะกับการเป็นครูด้วยเป็นนักกีฬา e-sport ด้วยนะครับอ่ะ ข้างๆผมครูการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าผมเรียกถูกไหมครูการ
ครับผม
ครูการหรือว่า Kancheda นะ เอ เค เอ
ครับ
อ่าโอเคนะก่อนจะไปธรรมเนียมของรายการครับครูการแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งชื่อเสียงเรียงนาม เอ เค เอ ทำงานอะไรอยู่ตอนนี้บอกได้เลย
สวัสดีครับชื่อปฐมพงศ์พุทธคุณนะครับชื่อเล่นชื่อการ เอ เค เอ คือ Kancheda ตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีครับก็รับราชการครูอยู่ครับ
อ่าก็คือเป็นครูจริงๆสอนจริงๆนักเรียนมาเชียร์จริง
เป็นครูจริงๆครับ สอนจริง จริงครับไม่มีจ้างมา
ไม่มีจ้างมาด้วยอ่ะงั้นก็ผมต้องถามก่อนแหละว่าคือโอเคด้วยความเป็นครูกับเกมเนี่ยมันเหมือนมันเหมือน เส้นขนานบางๆถูกไหมเพราะว่าถ้าเป็นในยุคของเรียกพี่แล้วกันพวกพี่เนี่ยมันก็จะแบบคุณครูก็จะแบบเฮ้ยห้ามเล่นเกมต้องไปเล่นเกมหลังจากเรียนเสร็จ
ครับ
เราเองเนี้ยเป็นครูแล้วมาเล่นเกมมันมีมันมีคนอื่นมองยังไงไหมแบบเฮ้ยมีครูครูด้วยกันมองยังไงไหมนักเรียนมองเรายังไงไหมอันนี้ขอเล่าเล่านิดนึงก่อนอยากรู้
ครับก็คือในสมัยนี้เนี่ยมันเราอยู่ใน เขาเรียกว่าไงเทคโนโลยีอ่าเราอยู่ในยุคของเทคโนโลยี
อ่าโอเค
การที่เด็กเล่นเกมคือเรื่องปกติแน่นอนคราวนี้
อืมใช่
วัยของครูถ้าเล่นเกมผมว่าก็มองว่าก็เป็นปกติ
อือฮึ
ผมเองก็ยังวัยรุ่นอยู่นะครับครูที่
<laughs> อ่า
แก่กว่านี้แก่กว่าผมก็มีนะครับที่เล่นเกมนะครับแล้วก็เล่น
อ่าอ่า
ไม่ได้เล่นแบบทั้งวี่ทั้งวันครับเราแบ่งเวลาแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กครับว่า
อืม อ่า อือฮึ
เออ นี่ เห็นไหมเราครูเป็นนักกีฬา
อ่า
เราก็จะค่อยๆสอนเด็กๆในเรื่องของ
อืม
E-Sport ไปเรื่อยๆครับ เราก็ทำเป็นแบบอย่างเลยครับ
อ่าก็คือเหมือนกับเราใช้ตัวเองเป็นบรรทัดฐานแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในการทำงานแล้วก็ไม่ให้มันเสีย งานต่างๆที่เรารับหน้าที่ตรงนี้ด้วย
ใช่เป็นครูก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ยังสอนเหมือนเดิม เริ่มเล่นเกมตั้งแต่ประมาณ แปด ขวบนะครับ ประมาณ แปด ขวบประถม
อืม
คือที่บ้านผมจะมีคอนโซลเกมที่เป็นแบบตลับอะครับ
อ่าที่ใช้บึ๊บบึ๊บบึ๊ก
อา <laughs> ต ตลับเสียบลงไปครับ
<laughs> อ่า
ก็เล่นเกมตั้งแต่เด็กนะครับ ก็มีพ่อแม่ก็มีว่าบ้างว่าเขาก็อยากให้ตั้งใจเรียนครับ
อือฮึ อ่าธรรมดาธรรมดายุคยุคนั้น
แต่เรา เราเล่นเกม เราก็ไม่ได้เล่นทั้งวี่ทั้งวันนั่นแหละ เราก็เล่นแค่งานแบบอดิเรก
อ่า อืม
ครับใช้ ใช้เวลาว่างเราก็เล่นเกมอยู่ไม่ได้ไปไหน
อ่า
เราชอบอะเนาะนะครับ ก็เล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็พอเริ่มโตขึ้นนะครับ
อืม
มัธยม มหาลัยก็ยังเล่นอยู่
อืม
นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนไปเล่นทาง เอ่อ เกมคอมพิวเตอร์
อืมโอเคเป็นเป็นเป็นสายพีเอ่อ
นะครับก็
พี ซี ไป
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ ก็มีแข่งบ้างนะครับในเกมอื่นที่
อืม
ที่ไม่ใช่เกม เปส eFootball
ก็แสดงว่าเราอยู่ในอยู่ใน วงการเกมนี่แหละแต่อาจจะเป็นในลักษณะอื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งการแข่งขันเกมอื่น
ยังไม่ได้เป็นเต็มตัวที่จะเป็นนักกีฬาครับ
อ่า แล้วงี้มันมันพอมันมาเป็นครูอ่ะ
ครับ
โอเคตอนแรกมันยังปรับตัวไม่ได้หรอกอันนี้เข้าใจเพราะว่าเรียนเสร็จปุ๊บมาเป็นครูเลยแล้วการเล่นเกมเราทำยังไงอ่ะ
ตอนนั้นผมหยุดไปเลยตอนตอน
อ้าวเหรอหยุดคือหยุดหยุดเลยเหรอ
หยุดเล่นเกมเลยครับ
ทำไมถึงหยุด
เพราะว่า เวลามาเป็นครูแล้ว บรรจุแล้วนะครับ
อืม
มันจะมี มันไม่ได้แค่สอนอย่างเดียว
อ่ะฮะ
ครับ ยังมีงานเอกสารอื่น ๆอีกเยอะเลย
อา
ในช่วง่แรกเราก็ปรับตัวครับต้องทำแผนการสอน
อืม
ทำประเมิน
อืม
ประชุม อบรม เยอะแยะไปหมดครับ
อ่า
เราก็อยู่ในช่วงปรับตัว ถ้างั้นเราก็พัก พักเล่นเกมไปก่อนนะครับ
อือหือ พักนี่คือแบบเราเราไม่แตะไม่ต้องเลยเหรอ
พัก ไม่ไม่ไม่ได้แตะเลยครับ
เอาแล้วเราแบบเฮ้ยคนเล่นเกมทุกอ่ะโอเคอาจจะไม่ทุกวันหรอกแต่เล่นเป็นประจำมันไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราขาดหายอะไรไปเหรอ
ครับ ต้องบอกว่า ผม มันมีโน้ตบุ๊กอยู่เครื่องหนึ่ง ซึ่งมัน มันไม่เหมาะกับการเล่นเกมเท่าไร
อือหือ
นะครับ มัน สเปกมันไม่ค่อยดีมันต่ำนะครับ
มันต่ำอืมโอเค
ก็ก็เลยไม่ได้เล่น ก็มาเล่นเกมมือถือแทน ก็เล่นเป็นครั้ง ๆ คราว ๆ ครับ ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้มากแต่ว่าก็ ก็เล่นอยู่ตลอดครับ
โอเคมันมันก็พอพอตัดเรื่องของการเล่นจริงจังอาจจะมีแวะเวียนมาบ้าง
ใช่ครับ
ในแบบพวกโมบายเกมอะไรก็ว่ากันไป
ครับ เปส ตอน สองพันสิบสาม ครับ
ผมนั่นคือหยุดเลยเหรอสิบสี่คือหยุดละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่เคยแตะ เปส เลยครับ
อ่างั้นแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ในโลกที่มันคาบเกี่ยวมาเป๊ะเป็นอีฟุตบอล
ใช่ครับ ไม่ ไม่ได้อยู่ครับ
คุณมารู้จักคืออีฟุตบอลณปัจจุบันเลยเหรอ
ใช่ ครับเพิ่งมารู้จัก E-League ก็จากรายการเนี้ยแหละครับ
อ่าก็คือเท่ากับว่าออกสตาร์ทด้วยการเล่นอีฟุตบอลเลย
ครับ
เป็นยังไงบ้างอ่ะเพราะว่ามันคุณหายไปห้าปีนะแล้วคุณยังจำจังหวะจำ moment ในการเล่นได้ไหมอ่ะ
อ๋อ คือเราชอบเล่นอยู่แล้วครับ เราชอบเล่น
อ่า
บางทีก็เล่นแบบเล่นให้มันเหมือนจริง เราชอบดูบอลอะเนาะเราก็เล่น
อ่า
เราก็สนุกกับการเล่นของเราครับ
อ่าฮะ
ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ เกี่ยวกับเกม
อือฮึ
ครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมบอล เกมบอลของเกมค่ายไหนอะไรเงี้ยครับเราก็สนุกกับเกมที่เราเล่นแค่นั้นครับ
อืม อ่าโอเคก็ก็เหมือนกับว่าเราเราเริ่มต้นด้วยความสนุก
ครับ ต้องเท้าความก่อนครับ ปีที่แล้วเนี่ย มันเป็นช่วงที่นักเรียนเรียนแบบออนไลน์
อ่าโควิดสถานการณ์โควิดอ่าโอเคโอเค
อ่าโควิดอ่าโควิดนักเรียนเรียนแบบออนไลน์ แล้วอย่างที่ผมบอกผมมีโน้ตบุ๊กอยู่เครื่องนึง
อืม
ประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยมันไม่ดี
อืม
จะสอนออนไลน์มันก็ช้ามันหน่วง
อืม
ผมเลยไปถอย พี ซี มาเครื่องนึงครับ
อ๋อ
เพื่ออย่างแรกเอามาสอนออนไลน์
อืมอืม
โอ้โห ดีเลยครับนักเรียนเห็นหน้าชัดแจ๋วลื่นไม่มีสะดุด
อืม อืม อ่า
คราวนี้มันมีเวลาว่าง <laughs> มันมีเวลาว่างครับ
<laughs> อ่าอ่าโอเคโอเค
ก็เลยไปหาเกมมาเล่น
อ่า
ก็เลยไปหาดู มันเป็นเบต้าของ eFootball สองพันยี่สิบสอง พอดีที่ให้โหลด
อ่าก็คือเป็นเป็นยุคทดลองก่อนเลย
ช่วงนั้นครับ ยุคทดลองยังไม่มีแบบออนไลน์คือเล่นเล่นได้แค่กับเพื่อนจอยจอยออฟไลน์
อ่า อ่า อ่าใช่ใช่ใช่อ่า
นะครับ ก็โหลดมาเล่นเล่นกับเพื่อนที่ทำงานครับ
อืม
ก็เล่นไม่ได้เยอะ สัปดาห์ละครั้ง
อืม
นะครับ หรือว่าสองสัปดาห์เล่นครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เล่นมาเรื่อยๆ จนเขามีประกาศแข่งประกาศรับสมัครนะครับ
อืม อ่า
ที่ที่เป็น สิบหก สโมสร
อ่า
นะครับ ก็ก็เลยลองดูเผื่อจะมีโอกาสครับ
แล้วสุดท้ายก็มาอยู่ราชบุรี
ใช่ครับ คือบ้านเกิดผมนครปฐม
อ๋อ
นะครับ แต่ว่านครปฐมเนี่ยไม่ได้อยู่ในไทยลีก
อยู่ในลีกรองมันเลยไม่มีทีม
ใช่ครับ ไม่มีทีมเลยเอาบ้านใกล้เรือนเคียงดีกว่า
อ่า ก็คือไปราชบุรี
ครับ
งั้นผมถามเลยว่าตอนคัดมันยากไหม
โอ้ยากมาก
อ๋อนึกว่าบอกกระจอก
โห
<laughs> ไม่ไม่คือยากเลยเหรอ
ผม โอ้โห นิ้วนี่เจ็บเลยครับ
งั้นก็แสดงว่าพอเราจะเริ่มเล่นปุ๊บมาลงที่ราชบุรีเนี่ย
ครับ
เหมือนกับเรา reset เองใหม่ได้ไหมทั้งการการฝึกซ้อมต่างๆมันมันต้องมีบ้างแหละ
ต้องมีครับ
อ่า
มีแล้วก็มาลองดูดูนักเตะของราชบุรีว่าเราจะวางตำแหน่งอย่างไร
อ่าโอเคโอเคนี่แสดงว่ามีการศึกษา
ใช่ครับ
งั้นถ้าผมถามต่อไปว่างั้นกูการก็ดูดูบอลไทยมาบ้างไหมหรือว่าไม่เคยดูบอลไทยเลย
ดูบ้างแต่ว่าไม่เยอะครับไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้คลั่งบอลไทย
อ่า เอาง่ายๆคือเลือกราชบุรีเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียง
ใช่ครับ
อ่ะโอเคพอเข้ามาราชบุรีคัดเลือกต้องผ่านกี่ด่านถึงจะมาเป็น Kancheda ของราชบุรี
ก็คือมีอ่าผู้เล่นทั้งหมด สิบหก คน
อืม
อ่าก็จะมีรอบ สิบหก ใช่ไหมครับรอบ
อืม
สิบหก ทีมสุดท้าย
สิบหก
ผมได้บาย
อ่า
อ่าบาย ไม่อ่าคู่แข่งเขา
ไม่ว่างไม่ว่างอ่าโอเคจัดไป
ถอนอ่าไม่ว่างครับ ก็เลยเข้ามารอบ แปดทีม
รอบแปด
รอบ แปด ทีมเนี่ยผมก็โชคดีอีก ผมก็ได้บายอีก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
นะผมบอกแล้วผมยากลำบากมาก
คือ คุณ คุณคุณบอกยากลำบากคุณได้ใบสองรอบเลยนะ
ครับรอบ สิบหก กับรอบ แปด ทีม
อ่าฮะ
ก่อนรองเนี่ย
อ่า
เพราะว่าอีกอีกคู่หนึ่งที่จะมาเจอกับผมรอบ
แล้ว อ่า
แปด เนี่ยเขาบายทั้งคู่
อ๋อ
เขาบายทั้งคู่ มีบายสามคน
อ่า
คู่ผมรอบ
อ่าโอเค
สิบหก แล้วก็อีก สอง คนเขาเจอกันเขาบายทั้งคู่
อ่า
พอเลื่อนขึ้นมา อ้าว ผมผมก็บายอีกรอบที่
อ่า
สอง <chuckles> ครับ
อ่าต่อ พอรอบแปดบาย
ครับ ก็เข้ารอบรองเลยเล่นนัดแรกคือรอบรองเลย
อ่า เออ
<chuckles>
เป็นไงบ้าง
รอบรองก็เจอก็ไม่หนักมากครับ
อ่าเพราะ
ก็ถือว่าสู้ได้
ผมถามได้ไหมว่ามันเล่นกี่เกม best best of three ไหมหรือว่า
ใช่ครับ Best of three ครับ
อ่าโอเคคือสองในสาม
ใช่
คุณชนะเขาสองเกมรวด
ครับ
อ่าโอเคถึงรอบชิง
ครับ
เพื่ออันดับหนึ่งกับคำว่าราชบุรีเป็นไงเล่าเล่าบรรยากาศตอน
ใช่ครับ ผม
เฮ้ยเดี๋ยวผมถามก่อนว่ามันเป็นแบบแข่งแบบออฟไลน์ไหมหรือว่าออนไลน์
เป็นแบบออนไลน์ครับ
อ่าโอเคตอนนั้นเป็นยังไงบ้างการนั่งอยู่หน้า พี ซีเราต้อง
โอ้โฮมันกดดันมาก
เออ
นะครับ เรา คือเราต้องโฟกัสกับแมตช์นี้ เพื่อที่เราจะเป็นที่
เออ
หนึ่ง เป็นตัวแทนนะครับ
เออ
แล้วก็คู่แข่งเขาเนี่ย ผมก็ดูนะ ดูสายเขา โอ้ เขายิงมาเยอะมากกระหน่ำยิงมา
อ่ะ อ่า
นะครับ แล้วก็เรามาเจอกันครับ ผมเป็นสไตล์ที่แบบว่ารับแล้วรอสวน
อ่าคือรับลอโต้เขาอ่า counter attack
ใช่ อาใช่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้ เขาก็บุก อย่างที่ผมบอกผมนิ้วผมเจ็บเลย เพราะมันเกร็งครับเล่นเกมรับเนี่ย
อ่า อ่า
เขาก็บุกแต่เขายิงไม่ได้
อ่า
เราสวนไปทีเดียวตุ้มหายจบนะครับ
อ่า
จบเลย ก็คือ
เกอ่า best of three เหมือนกัน
Best of three เหมือนกันครับก็ชนะ
อ่า
สอง เกม
เกมแรกจำได้ไหมเท่าไหร่
ผมน่าจะ สองหนึ่ง นะ
อ่าแล้วก็เกมสอง
น่าจะสองหนึ่งทั้งคู่ครับ
แล้วอ๋อสองสองเกมเลย
ทั้งทั้งสองทีมเอ๊ย ทั้ง สอง เกมครับ
อ่าโอเค
รู้สึกภูมิใจครับที่เราสามารถ
อืม
ผ่านการคัดเลือกจาก สิบหก คนที่ลงชื่อมาตรงนี้ได้ครับ
อืม คุณบอกสิบหกคนไม่ได้คุณ
<chuckles>
คุณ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 ผ่านไม่ถึงสิบหกคนคุณผ่านนิดเดียวเอง
ครับ
งั้นงั้นเท่ากับว่าคุณใช้เวลาตั้งแต่ไอตอนเล่น beta นะคุณจำมันเล่น beta ได้ไหมจนถึงตัวเป็นตัวแทนราชบุรีเนี่ย
ครับ
คุณใช้เวลากี่กี่กี่เดือนอ่ะ
โอ้ ประมาณ สี่ เดือนครับ สี่
สี่เดือนในการกลับมาเล่นแบบจริงจัง
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับพอสี่เดือนนั้นน่ะแล้วพอมาเป็นตรงเนี้ยกับราชบุรี มันมันมันเกิดขึ้นเร็วไหมสี่เดือนเองนะ
ครับ มันเกิดขึ้นเร็วมาก
อืม
นะครับ แล้วก็จากที่ได้มาแข่งด้วยอีกครับ โอ้โฮ มันก็ มันเร็วไปหมดเลยครับ จนจนแข่งจบแล้วเนี่ย
เออ
ยัง
ก็ยังเร็วอยู่
<chuckles> ยังเร็วอยู่
อ่า
นักเรียนไม่รู้เลย จน จนสโมสรเขาโพสต์
อ๋อ
โพสต์ อา โพสต์ อ่าโพสต์แนะนำใช่ครับ
ก็คือสโมสรราชบุรีโพสต์ในเพจทางการของสโมสร
ใช่ครับ
ว่าครู Kancheda
ครับ
ตัวแทนสโมสรราชบุรีจะเล่น Next Gen ในปีนี้
ใช่ครับ
เป็นยังไงฮะ
ก็คราวนี้นักเรียนก็กดไลก์กดแชร์กันอา
เออ
เต็มเลย ทำให้เขาก็รู้แล้วว่าเราเป็นนักกีฬา
อืม
Esports แล้ว
อ่า
ก็เป็นตัวแทนของราชบุรี
แล้วเด็กๆมีมาทรงมาแซวอะไรไหม
ครับ มีอยู่แล้วครับ ด้วยความที่เป็นเด็ก
อ่าอ่า
โอ๊ย ครูกานต์ เฮ้ย แข่งเกม แล้วบางทีก็เรียกชื่อ
อืม
เอ เค เอ เราครับ Kancheda อา
อาการเชด้า อ่า มันมัน feeling เป็นไงอะพอโอเคตอนที่เราสอนอยู่ นักเรียนก็ก็จะอีก feeling แหละแต่พอมาเป็นนักแข่งด้วยนักเรียนรู้ด้วย เราเรามีแบบเฮ้ยมันเป็นอีก feeling หนึ่งในการในการเรียนการสอนไหม
ก็มีบ้างนะครับแต่ว่าผมแยกกัน
อือฮึ
ก็คือสอนก็คือสอน
อ่า
พอสอนในเนื้อหาวิชาที่เรา ที่เรียนเนี่ย ก็จะแบ่งเอาไว้แล้วว่า เดี๋ยวจะต้องมีคาบที่เราจะสอนเกี่ยวกับเรื่อง E-sport ด้วยนะครับ
อ่าเอ้ยผมถามได้ไหมว่าการ create พวกเนี้ยเพราะว่าผมไม่รู้หลักการในการสอนว่ามันต้องเป็นยังไงบ้างนี่คือเราคิดเองถูกไหม
คิดเองครับ
เพราะเพราะทำไมถึงต้องเพิ่ม e-sport เข้ามาในการการเรียนการสอนด้วย
ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ยุคสมัยนี้เป็นยุคเทคโนโลยีเด็กๆผมว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ที่เขาเล่นเกม ที่เขามีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาต้องเล่นอยู่แล้วครับ
อ่า
คราวนี้เราจะแนะนำอย่างไรให้เขาได้เรียนไปด้วย เล่นเกมไปด้วย โดยที่การเรียนไม่เสีย
อ่า
ครับ
ก็เหมือนเราเพิ่มตรงนั้นไปในตัว
กลางวันก็ทำงาน
อืม
พอตกกลางคืนครับ ก็กินข้าวอาบน้ำเสร็จก็จะแบ่งเวลามาซ้อมครับก็
กี่ชั่วโมง
ประมาณ ตั้งแต่ประมาณ สองทุ่มถึง ห้าทุ่มครับ
อ่าก็ไม่ไม่เยอะมากแต่คือซ้อ
ไม่เยอะมากครับ ซ้อมทุกวัน
ซ้อมทุกวันอ่าโอเคเน้นเน้นจำนวนถูกไหมก็คือไม่ไม่ต้องแบบสี่ห้าชั่วโมงต่อวัน
ทุกวัน ใช่ครับ
ขอแค่สาม
ครับ
แล้วค่อยไปว่ากัน
ครับ
อ่าโอเคในในเมื่อเราเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยในปีเนี้ยมันเป็นปีแรกที่มีแข่งขันแบบ amateur คือมือสมัครเล่นพอมือสมัครเล่นต้องมีโค้ชโค้ชของคุณคือ
คือ Dark Killer ครับ พี่ต้น
ต้นที่เป็นกัปตันทีม บี จี มาก่อนใช่ไหมแล้วก็เป็นรองแชมป์
ใช่ครับ
E-League ที่ผ่านมาในสองสมัยที่ผ่านมาเป็นไงฮะกับการทำงานกับคุณต้น Dark Killer
ก็ดีมากครับ พี่ต้นก็ให้คำแนะนำต่างๆนะครับ
อ่า
การจัดแผน การจัดตัวผู้เล่นนะครับ
อืม
วิธีการเล่นเวลาจะเจอกับคนนี้ คนนี้เขาก็ก็
อืม
ก็จะแนะนำแนวทางมาให้
อ่าฮะ คือที่ผ่านมาเราเราไม่เคยมีโค้ชถูกไหม
ครับ
เล่นตามภาษาตามรูปแบบของเราพอมีโค้ชเป็นยังไงเพราะว่าเหมือนกับมันเหมือนที่คุณบอกเมื่อกี้เนี้ยมันต้องมีแนวทาง
ใช่ ครับ
แนวทางในการเล่นการซ้อมเขาวางทุกอย่างให้เลยไหม
เขาแนะนำแนะนำดีกว่านะครับ
อ่าโอเค
ไม่ได้วางว่าให้เล่นอย่างนี้นะเขาก็แนะนำว่ามันมีรูปแบบการเล่นแบบนี้ที่สามารถ
แนะนำ อ่า อ่า
สามารถที่จะสู้กับทีมที่เราจะเจอได้
อ่าโอเคโอเค
จริงๆแล้วผมเป็นครูพละ แล้วก็ก็เป็นทำทีมกีฬาอยู่แล้วผมก็เป็นโค้ชอยู่แล้วผมก็เข้าใจว่าการที่จะเป็นนักกีฬาเนี่ย
อ่า อ๋อโอเค
มันก็จะต้องมีโค้ชคอยชี้แนะแนะนำแนวทางนะครับ
อืม
ก็เลยไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับ
อืม
ก็ ก็เล่นเหมือนเดิมครับ ก็มีโค้ชคอยแนะนำ
อ่า
ก็โอเคครับ
งั้นก็แสดงว่าทุกอย่างมันเหมือนเราเราก็มองตัวเองอะในในตอนที่เราเป็นเป็นครู
ใช่ ใช่แต่เรามาเป็นในฐานะนักกีฬา
ถูกไหม อ่าโอเคโอเคก็ก็พอ get อยู่นะเฮ้ยเราเป็นครูพละเราก็สอนนักเรียนเฮ้ยพอเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตเราก็ต้องรับฟังจากโค้ชบ้างส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่าโอเคงั้นมาถามกลับไปในแข่งขันลีกที่ผ่านมาเป็นยังไงฮะกับคำว่า Kancheda ที่แข่งขันแบบจริงจังครั้งแรกเลยถ้าให้คะแนนเต็มสิบอะในลีกครั้งเนี้ยคุณให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
น่าจะสักประมาณ เจ็ด ครับเจ็ดเต็มสิบอยู่
เพราะว่าอะไรถึงให้เจ็ด
เพราะว่าถือว่าดีแล้วนะ แต่ว่ายังดีในระดับหนึ่ง
อืม
ยังมีช่วงเวลาที่มันกดดัน แล้วเราเราทำสมาธิได้ยังไม่ดีพอ
อืม อ่าก็คือผ่านผ่านไปไม่ได้
นะ ใช่ครับ
อืม
บางทีในเกม อย่างเงี้ยครับ ในเกมมันก็เกี่ยวกับปัญหาอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ว่าเล่นแบบออนไลน์
อ่าอ่าถูกถูก
บางทีเรา เรากังวล
อืม
ว่า เฮ้ย จังหวะนี้มันหน่วง เรากดแล้วมันไม่ไป
อ่าอ่า
มัน เราก็เก็บมาคิด ทำให้เล่นต่อไปเนี่ยไม่ได้ครับ ไม่ดี
อืมถ้าเกมที่ผมจำครูการได้นะน่าจะเป็นเกมที่ถ้าจำไม่ผิดนะเกมที่คุณตีเสมอ บี จี
ครับ
ที่ทำให้ บี จี พลาดพลาดการขึ้นไปเป็นแชมป์อ่ะคุณจำได้ไหมที่คุณตีเสมอเขาในช่วงท้ายเกมอ่ะตอนนั้นคุณเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเหมือนกับมัน
ครับ ครับ
บี จี เล่นเล่นเพื่อชิงแชมป์แต่คุณเล่นเพื่อตัวเอง
ใช่ครับ ครับ
อย่างน้อยต้องหยุด บี จี ให้ได้ต้องมีแต้มให้ได้ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็คือตอนนั้นผมก็คิดว่าเล่นเพื่อให้ตัวเองมีแต้ม
อืม
นะอย่างเดียวเลย เพราะว่าก็ลุ้นอันดับเหมือนกัน อยากทำอันดับให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เหมือนกันครับ
อ่า อืม
แล้วก็สไตล์การเล่นของ บี จี เราก็ศึกษามาครับวางแผนมาร่วมกับโค้ช
อ่า
ก็ ก็สามารถทำได้ดีแหละ
อือหือ
ทำได้ดีเลยครับ
หยุด
หยุด บีจี
แต้มบี จี แล้วก็ให้แต้มกับเราด้วย
ได้ ครับ
อันนั้นแหละทำให้ผมเฮ้ยอยากคุยกับคุณการมากเพราะว่าจริงๆเนี่ยชื่อของครูการเนี่ยมันมาตั้งแต่วีคแรกอยู่แล้วมาไอ้โหมดใส่แว่นยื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 นในภาพโปรโมทเราเห็นอยู่แล้ว
ครับ
แล้วพอเฮ้ยรู้ประวัติครูการอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองก็วันนี้ถือว่าได้ได้มาเปิดโลกของการเป็นครูแล้วก็เล่นเกมไปด้วย
อยากครับ อยากแน่นอน
ไม่ไม่ไม่มีกั๊กเลยเหรอ
ไม่กั๊ก
ทำไมเพราะว่าเฮ้ย
เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกผมเล่นมาตั้งแต่เด็ก
อ่า อ่า
เมื่อมันมีโอกาสแล้วเราก็ต้องไปให้ถึงที่สุดครับเท่าที่เราจะทำได้
อืม คิดว่าถ้าเปิดอ่าแบบเป็น pro player แข่งขันลีกเนี่ยคุณจะสมัครไหม
สมัครครับ
งั้นถามแบบไอ้ลบตาราชบุรีออกก่อนนะ
ครับ
คุณอยากอยู่ทีมไหน
ตอนนี้เล่นให้ราชบุรีไปแล้วครับ
อ่าอ่า
ก็ ก็อยากเล่นให้ราชบุรีครับ
เนี่ยถ้าถ้าถ้าตัดกล้องเมื่อกี้ออกไปนะไอ้คำนี้ไม่มีหรอก <laughs> เอาหยอกหยอก
มันกว้างมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับเท่าที่ผมได้สัมผัสจากเมื่อ
อืม
สิบ ปีที่แล้ว จะเป็น จะยังไม่ได้ ได้โด่งดังมากนะครับมีการแข่งขันก็เป็นระดับเล็กๆนะครับแต่ในสมัยนี้นะครับ
อืม อ่า
ในยุคนี้คือมีหลายๆเกมที่จัดแข่งเรียกว่าเป็นกีฬา
อืม
e-sport
อืม
นะครับ แล้วก็มีนักกีฬาที่เป็นนักกีฬา e-sport จริงๆครับมีรายได้จริงๆให้เห็นมากขึ้นนะครับ
อืม อืม
ก็ถือว่าดี ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ ในวงการ e-sport บ้านเรา
อืม
กีฬา E-sport ครับ ผมว่าก็ก็เป็นอาชีพนะ เพราะว่าเขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนักกีฬาอาชีพแล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
ครับเป็นกีฬาอาชีพ E-sport แล้ว แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นระยะสั้นนะครับ
อืม
บางทีเนี่ยผมจดอ่าเซ็นสัญญาสาม
เซ็นสัญญา
เดือน สี่ เดือนเท่านั้นนะครับ
อืม
เราก็ได้เงินแค่ในช่วงนั้น
อืม
แต่มันจะมีช่วงที่เราไม่ได้เล่น เราไม่ได้เซ็นสัญญานะครับ
อืม
เราก็ไม่มีรายได้ตรงนั้นครับผมมองว่าก็ควรจะทำตรงนี้เป็นอาชีพเสริมดีกว่าควรจะมีอาชีพหลัก
อืม อ่า อืม
อีกหนึ่งอาชีพดีกว่า
ก็เท่าว่ามันยังมันยังไม่ได้เปิดกว้างจนถึงขนาดที่มันจะตอบสนองเป็นอาชีพหลักได้อ่ะงั้นสุดท้ายครับอยากให้ครูการฝากถึงผู้ปกครองแหละซึ่งเชื่อว่าก็คงจะรู้จักเด็กนักเรียนพอสมควรว่าว่าเฮ้ยครูการก็เป็นนักกีฬา e-sport นะอ่าแล้วก็สอนได้ตามปกตินะอยากจะฝากอะไรถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ตอนเนี้ยเด็กบางคนก็ชอบเล่นเกมชอบเฮ้ยอยากเป็นนักกีฬาบ้างแต่อาจจะยังไม่เข้าใจลูกๆอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ฝากถึงผู้อ่าอยากให้ฝากถึงผู้ปกครองหน่อยครับ
ก็ต้องเข้าใจเด็กในยุคนี้นะครับว่าเขาโตมากับยุคเทคโนโลยี เราจะห้ามให้เขาไม่มี Facebook ไม่มี ไลน์ ไม่ได้
อืม
เขาจะต้องเล่นอยู่แล้วเพื่อคุยกับเพื่อนเพื่อสื่อสารกับเพื่อนนะครับ
อืม
คราวนี้ที่ติดตามมากับมือถือก็คือเกมนะครับเกมมือถือที่จะต้องมีอยู่แล้วแหละเด็กนะครับ
อืม
เราเพียงแค่เราไม่เรียกว่าควบคุมนะครับ แต่เราเราจัดเวลาให้เขาดีกว่านะครับ เวลาไหนควรไปโรงเรียน ควรทำงานทำการบ้านนะครับ
อืม
เวลาไหนควรเล่นเกมนะครับ ควรจัดสรรเวลาคอยแนะนำลูกนะครับแต่อย่าเรียกว่าควบคุมจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้
อืม อ่า
แล้วเด็กจะเขาเรียกว่าไง เครียด
อืมโอเค
เครียดที่มีผู้ปกครองไม่เข้าใจ
อ่า <coughs> อืม
นะครับ ควรจะแนะนำให้เขา ว่าควรจะทำยังไงมากกว่าครับ
ผมชอบคำนี้นะไม่ไม่ต้องควบคุมอ่ะแต่เป็นการแนะแนวทางการจัดเวลาให้ครับเพราะว่าเด็กนักเรียนเนี่ยหรือว่าเด็กเนี่ยมันขึ้นชื่อว่าเด็กอ่ะความสนุกคือเบอร์หนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เล่นเพื่อสนุกพอสนุกอยากเล่นนานๆแต่มันต้องมีมีกฎมีเกณฑ์และการของแต่ละครอบครัวนะฮะก็แล้วแต่แล้วแต่การปกครองของแต่ละครอบครัวว่าจะจัดสรรยังไงแต่นี่คือคำแนะนำของครูที่เล่นเกมด้วยทำงานด้วยทุกอย่างก็ปกติดีอ่ะหวังว่าในอนาคตครับคำว่า Kancheda จะจะไปต่อได้แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้คุณก็สร้างแบรนด์ตัวเองนี่แหละสร้างแบรนด์ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นให้ที่รู้จักมากขึ้นเวลาคุณเล่นเกมก็มีเด็กนักเรียนมาเพียบเลยงั้นต่อไปเนี้ยก็หวังว่าจะเจอคุณในอนาคตต่อไปในการเป็นโปรต่อๆไปแล้วกันนะอ่ะสุดท้ายครับครูการมีช่องทางติดตามไหมที่แบบเฮ้ยครูการเป็นครูด้วยเป็นนักกีฬา e-sport ด้วยเนี่ยเผื่อแบบเด็กนักเรียนที่อื่นอยากจะติดตามคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณมี Facebook มีช่องมีของมีอะไรของตัวเองไหม
ก็ติดตามใน Instagram ได้นะครับก็คือชื่อว่า Kancheda นะครับ
อ่า
ก็จะคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ Facebook ก็มีนะครับ
อืม
ชื่อจริงปฐมพงศ์พุทธคุณ แต่ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรครับ
อ่า
แล้วก็ ในอนาคตอาจจะสร้างช่องนะครับขึ้นมา stream เกมให้เด็กๆได้ได้ดู
เออเนี่ยช่องช่องครูการ
นะครับอา ใช่ใช่ๆๆ
อ่ามาสอนว่าเล่นเล่นยังไงจัดเวลายังไงอะไรอย่างเงี้ยโอเคอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่มานั่งคุยแล้วออกรสออกชาติเหลือเกินนะฮะครูการ
ครับ
Kancheda ขอบคุณมากครับครูการครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับอ่ะนี่คืออีกหนึ่งคนตัวอย่างที่เรามานั่งคุยกันแบบนี้คนต่อไปเก้าอี้ตรงนี้จะเป็นใครนะเดี๋ยวมาพูดคุยกันในครั้งต่อไปวันนี้ครูการและผมลาไปก่อนนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ